ใส่มะเขือ บอกพุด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 เลยบ่
มีฤทธิ์มีฤทธิ์
แซ่บ
โยยไก่มาที
โอ้ยไก่ ของแซ่บอีสาน
สุดยอด เอา
เอาเลยบอก
อืม
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ บริพาไปหาปลาครับบริพาไปหาเห็ด พามาเห็ดกินครับวันนี้
อืม
เมนูเฮาครับ ผัดเผ็ดเอี่ยนครับผัดเผ็ดปลาไหล
นายพรานพาเขาคั่วครับ
เออ อยู่ในออฟฟิศคือเก่าครับ อันนี้ผ่านการมายังก่อนเขาห้องยังก่อนนะ
อิเคจิเมะ
เออ <laughs> อีเคจิเมะคือการทุบหัวนะครับทุกคน นี่เลยครับ
บ่มีคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งหลายมื้อแล้ว
สีครัวครับวันนี้ ว่างๆมาสั่นอาหารเย็นมาไปตึกเบ็ดมาครับวันนี้
เป็นไดได้อยู่บ่
โอ้นี่ดิพี่น้อง มาประมาณกับมันอยู่
โอ้ยังบ่ตายเลยเว้ย
เดี๋ยวจะมือสิพาไปนอนอีกอยู่แล้วครับ
พาไปนอนเขื่อนบ่
นี่เขาก็สิใส่ขี่มันครับ
เบิ่งครับวิธีใส่ขี้
เลยมาต้มเป็ดได้ครับมื้อนี้
คือบ่มีดน้อยเฮ้ยมันจังคม
เลยมาต้มเป็ดครับ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ผัดเผ็ด
โอ้มีแต่บ่เครื่องผัดเผ็ด
บ่มี ไปซื้อเอา เดี๋ยวครับพี่น้องครัวก่อนครับบัดนี้
เอาใส่ออกเอาขี้ออกก่อน ไปเฮ็ดจั่งใดเอาในพานอันนี้
ใส่ตุ่มเอาครับพี่น้อง
โอ
โอ้มีไข่ผมเฮ้ย
้ ใส่ตุ่มเอี่ยนอีกแล้วเพิ่น บ่มีอุปกรณ์นายพรานบ่ได้ไปถ่ายคลิปเลยวะ
เออ
ตากล้องบ่ได้ไปนำ โอ้ย
ไปกับนายพรานนี่
เอี่ยนนี่ สุดยอดว่าเลือดหลายครับ ไข่บ่เหลืองๆ
อันนี้มันยังบ่ตายจิ มันซัก
เซลล์มันยังบ่ตายติ
โอ้เต็มหน้า
โอ้ยไข่เม็ดบักใหญ่
เป็นสูตร
นี่ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
ขี้ออกให้จังไดต่อบัดนี้
ขี้ออกแล้วก็ฟักครับ
อุ้ย
ชึบ
ปุด
ขาดจับ
เรียบร้อยครับผมคั่วเรียบร้อยแล้ว
โอ้บ่ได้เลย มาครับพี่น้องซับก่อนบัดนี้
คั่วแล้วก็สับ
ซับจังไดมันจังสิบ่เด่น
เตรียม สับเตรียมตัวผัดบ่
ตกกระยาดของเฮ้ย
เอาไปทอดเนาะ บ่ดิ้นบ่ดิ้นบ่กระเด็นเลย โอ้บ่เหลือเลย
กระยาดของเฮ้ยล่างเอา มันมีเลือดแล้วล่ะ เอาไป
บางยานี่เลือดว่ามันขาไก่หน่อยครับ เอียน4ตัว
ครับพี่น้อง เยี่ยนคือมีเล็บพอวะ เรียบร้อยแล้วได้เฮา สับตอนนี้ไงมันยังแซ่บ
4ตัวครับเอียน ไม่ได้ตัวกำลังพอดีงามเลย
ได้
เรียบร้อยครับผม นี่ ล้างอีกรอบนึง
ล้างก่อน
น้ำแดงๆเลย
ล้างครับเห็นครับก็ได้ พอละ
ล้างเอาขี้ฝุ่นขี้ นั่นออกยานมันกระตกลงพื้น
เอาเลือดออก
ที่จังไดต่อวันนี้นะท่าน
ข้างหม้อตัว โอ้ข้างกระทะ
ตั้งกระทะบ่ ตั้งกระทะเตรียมทอดครับผม
ฝนกระตก เฮ้ย น้ำ
จะทำการทอดครับตั้งน้ำมัน
บ่ต้องใส่อันนะฮะ
เอากระสิตั้งน้ำมัน เตรียมทอด
พออยู่ว่าซั่น
แล้วแต่เชฟแล้ว
บ่ต้องใส่ผัก
เปลี่ยนบทบาทเลย เปลี่ยนบทบาทมาเป็นเชฟแล้ว
เฮ็ดได้เบิดครับพี่น้องเอ้ยของแท้
แห่งกับ อาหารวงเหล่านี่แห้งคักว่าติ
เออ พูดขึ้นไปครับคุณ สาวลุงเลยเฮ้ย
ล้าน เตรียมลงทอดครับ
5 4 3 2 โอ้ของแท้เด้อ
กระเด็นกระดอน
ฮีโร่
ติดเลย
ติดแล้ว
ใส่น้ำมันอีกใส่เบิดใส่หลายๆรสนะ
โอ้มันติดอยู่แล้วเลย มันติดตาย
บ่มันจังบ่ได้อันนั้นดูนะมันจังบ่เฮ็ดยากใส่น้ำมันหลายๆรสทอด
มันเปลืองเลยเยอะเลยโอเค นั่นละยอดเลย
ถ้าคนนี้ไม่หลายผมน่ากระทะ ที่แรกว่าสิใส่ต้นละทรงบ่คือซั่นดอก
ไม่คือเลย ต้นลูกนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
ขัวกำลังที่ได้ที่ครับโอ้หอมขนาด
กำลังสิกรอบ
โอ้ใส่ไปใส่ด้วย ใส่อย่างนี้เลย
ตะไคร้ครับ กระเทียมก็แบบเป็นซื้อๆละ
สุดยอดวันในพัน
โอ้ยสุดยอดครับ อยากเข่าว่าป่ะ หอมขนาด โอ้ใส่นี่เลยให้หอมเลยบ่ะ
นี่หยังวะ
เป็นลงดีแล้วอย่าเอากลาง
ใส่อีหยัง
อันนั้น
ตะไคร้
ไก่กับหัวปลาโอ้ได้การครับ ถ่ายสักครู่ครับถ่ายอีกสักครู่
แล้วเหรอวันนี้
แล้ว
โอ้
อันนี้ให้เด่นให้ไหมเนี่ย
ย
เด็ดเซ็ตไว้ครับ
เด็ดเด็ดใส่ถ้วย
โอ้ ไม่เด่นไม่เด่น
แตกอย่างเดียว
รอแสบขาอยู่นี่อ๋อ
กรอบ ซุกอยู่บ่เห็น
สุก
โอ้ยอยู่ในน้ำมันปั่นน้ำมันซุกกระโพดเลย
เฮ็ดหยังบัดนี้เริ่มพิธีการผัดบ่
แล้ว พักตัวไป
เก็บไว้ให้แก
นี่บ่เครื่องสิใส่
นี่ตำใส่ไก่น้ำ
ใส่เยี่ยนนี่แหละอันดับแรก
เอาตาเอาตัวนี่เอาไอ้
ชิมกัน
เอาเนี่ยเอา จะได้ตำต่อ
แกะแล้วนี่ จะบีบใส่ไหน
จะได้ใส่เครื่องอย่างอื่นอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เครื่องอันนี้มีอิหยังวะข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แมน
มะพริก สำนั่นล่ะเครื่องหอมเฮา
ตักเอา
ไม่เด่นไม่เด่นต้นไม่เด่น
จะได้ใส่อย่างอื่นมัน
แล้วอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะ
เอามาให้กู เดี๋ยว
พอแล้วครับ
นี่
ใส่พริกแกงอยู่เลย
บอกเลยเอาพริกแกงของบอสกัน มา จะได้ใส่อย่างอื่น
เทบีบแล้วแกะแล้วนิดนึง
เดี๋ยว
ใส่เครื่องหอมแล้วเดี๋ยวมาใส่พริกแกงต่อครับผม ไหนบอสบอกไม่เด่นไงบอส
โอ้ยต้น ไฟแรงเกินไป
ดับเลยโอ้ยังบ่ดับเลย
โอ้ยตายตาย
บ่แล้วให้
เสียคอ
แบบนี้ นั่น ดันเลยมาแล้ว
ต่อไปครับต่อไป
ใส่พริกแกงครับพริกแกงเผ็ด
พริกแกง อ่ะ
เอามาแบ่งกูน้ำ
โอ้ยอยู่ในนี้อยู่เนาะ
บีบลงต้น
ใส่อันนี้เนาะบัดนี้
อืม
ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง เห็นอยู่บ่นี่
นี่ยังนี่ใบกะเพรา
ใบกะเพราเลย โรยหนา
โดนเต็มหน้าไปเหรอ
โอ้เริ่มน่ากินเลย บ่มีฮอตตอนเย็น นี่แหละมันขาด
นะ อะไรคือตอนเที่ยว
ใส่เบิ่งดูให้เบิ่งใกล้ๆดู
ปลาไหลไงรถไม่รู้จักเอี่ยนนะ
ใส่มะเขือเอ้เนาะกรอบๆกุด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 เนาะบอส
กินมันกันเลย
มองไว้ต้น
เฮ้ย อร่อย
ต่อไป
มองไม่เห็นอยู่ใต้ไฟ
วีผมมา ถ่ายคลิปอย่างนี้เพิ่นก็ได้
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วไป
ลงผิดหูข้อบ่เนี่ย
ไปหาเบิ่งตอนรับประทานครับพี่น้อง
เจอกันครับผม
เจอกันครับโอ้ย มาเด้อกินข้าว มาครับพี่น้องเรามากินข้าวห้องแบบนี้ อันนี้คือ ของเสพหนองบัวลำพู
ดูคุณ
ช่วยนำจังหน่อยกันนะ มุมลึกมุมลึก ครับ ของแท้ครับ
โยยไก่มาที
โยยไก่
บื้อ
ห่อน
ผมโดนแล้วก็ห่อน
นี่
เนาะครับ
ผัดเผ็ดปลาไหลไฮไลท์เฮามื้อนี้
ไม่ผัดเผ็ดปลาไหล ของแท้คือกันเลย ของแซ่บอีสาน
บึ๊บ
น้ำตาล
สุดยอด กินข้าวครับผมอันนี้ เป็นไงรสชาตินายพราน กลมกล่อมบ่ เชฟพเนจร มาอีกแล้วมื้อนี้ บ่ได้ทำหน้าที่บทบาทยังมื้อนี้
เด็กเดินอย่างเดียว
มาครับกินข้าวกินข้าว เป็นไงนายพราน
สุดยอดครับหวานขนาดลำไย
กับเขา
ครับ คักขนาด เสียอย่างเดียว
เสียยัง
บ่มีหัวปลาคอ
<laughs>
เป็นหลังครับ
สุดยอดครับผมเป็นคลิปสั้นๆคลิปง่ายๆครับผมจักสีสั้นจักสียาวล่ะ
ครับคลิปหน้าสิพาไปเฮ็ดหยังก็ ตามเบิ่งครับตามติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจครับ
บ่ได้มีคลิปมาฝากพี่น้องโดนแล้ว
คลิปหน้าสิพาไปผจญภัยครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ